พูดยังไงให้ครองใจทั้งเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน คุณเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ ทำงานก็เยอะ ยอดขายก็มี แต่เจ้านายหรือใครอ่ะไม่เคยเห็นเลย ตั้งใจนำเสนองานอย่างมากเลย แต่ไม่มีใครเข้าใจ มีปัญหากับทีมทั้งๆที่คุยกันตลอดนะ เราต้องรู้ก่อนว่าเวลาที่เราสื่อสารในองค์กรนั้นมีอยู่ 4 ด้าน ด้านบนคือหัวหน้างานหรือผู้บริหาร ด้านล่างคือทีมงานของเราเอง ด้านขวาคือเพื่อนร่วมงาน ส่วนด้านซ้ายคือเพื่อนต่างแผนก การสื่อสารที่ดีและมีประสิทธิภาพ เราจะต้องสื่อสารได้ทั้ง 360 องศา ปรัชญาการสื่อสารของคนญี่ปุ่นช่วยพัฒนาการสื่อสารระหว่างหัวหน้าและลูกน้อง เรียกว่า HORENSO ซึ่งย่อมาจาก
報告、報告。連絡、連絡。それで、相談、相談。
เรามาดูวิธีการใช้เครื่องมือ HORENSO กันเลย ตัวแรกเลยก็คือ โฮ หรือว่ารายงาน หลักการคือการรายงานจะต้องสั้นกระชับ 2. จะต้องรายงานโดยเอาผลลัพธ์ขึ้นก่อน เช่นยอดขายเท่าไหร่ หรือมี case complain มีเอกสารตีคืน หรือลูกค้าคืนสินค้าเท่าไหร่ ต้องเอาผลลัพธ์ขึ้นก่อน 3. ในรายงานนั้นจะต้องมีข้อเท็จจริง สาเหตุและที่มาที่ไปจะไม่พูดลอยๆ 4. เพิ่มข้อมูลทางสถิติ เป็นกราฟ เป็นตัวเลข เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ 5. ข้อคิดหรือว่าไอเดียของเรา เราจะไม่เสนอเฉยๆ เราจะต้องเอาแง่คิดไอเดียของเราว่ายอดขายทำไมเดือนนี้ปรับลดหรือว่าเพิ่มขึ้น หรือทำไมเกิดลูกค้าคืนสินค้ามากกว่าเดือนที่แล้ว เราจะต้องใช้ความคิดเห็นหรือว่าแสดงความคิดเห็นของเราร่วมด้วย 2. เรน หรือว่าการติดต่อ ขณะที่ทำงานอาจจะเกิดเหตุฉุกเฉิน แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้ ยกตัวอย่างเช่น ของแถมอาจจะหมด สินค้าขาดตลาด หรือลูกค้าอาจจะเกิด case complain ในขณะนั้นก็ได้ 1. เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน เราจะต้องติดต่อด้วยตนเอง หรือที่เรียกว่า face to face เราจะไม่โทรศัพท์หรือว่าไลน์ไป 2. หากไม่สะดวกหรือไม่ว่างจริงๆ ให้เราโทรศัพท์ไปโดยใช้ระยะเวลาที่สั้นแล้วก็กระชับ หรือว่าส่งรายงานทางไลน์ก็ได้แต่ให้สั้นมากที่สุดเพื่อที่จะแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว 3. ต้องแจ้งเป็นระยะระยะ ไม่ต้องรอให้หัวหน้าเนี่ยตามงาน เราจะต้องมีความรับผิดชอบในงาน แล้วก็แจ้งเขาเป็นระยะด้วยว่าคืบหน้าถึงไหนแล้ว 3. โซ คือการปรึกษา อาจจะเป็นการปรึกษาหารือเพื่อไม่ให้เกิด case complain หรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีก หรือจะเป็นการประชุมปรึกษาหารือเกี่ยวกับแนวทางในการบริหารจัดการในเรื่องต่างๆล่วงหน้าก็ได้ 1. จะต้องมีการนัดหมายล่วงหน้าไม่บุ่มบ่ามไป เพราะหัวหน้างานหรือว่าผู้บริหารจะได้มีเวลาเตรียมตัว 2. หากเป็นการปรึกษาเรื่องส่วนตัว ควรจะปรึกษาหลังเวลาเลิกงาน ไม่ควรปรึกษาในเวลางาน 3. การปรึกษาคุณควรจะเอาไอเดียไปด้วย ไม่ใช่ว่าไปขอคำแนะนำหรือว่าคำปรึกษาอย่างเดียว เราควรจะพก ข้อมูลของเราหรือว่าไอเดียความคิดของเราอะไปให้เขาด้วยนะคะ เช่นทำไมยอดขายเดือนก่อนหน้านี้ลดลง ทำไมเกิด case complain หรือทำไมยอดขายเดือนนี้ดีขึ้น แล้วจะมีวิธีการจัดการอย่างไร เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกัน ปรัชญาการสื่อสารในประเทศญี่ปุ่น HORENSO 3 คำนี้คุณจะเริ่มใช้คำไหนเป็นคำแรก แชร์แบ่งปันกันนะคะ
กดติดตามครูทรายไว้เลยนะครับ